โอเคทุกคน วันนี้ อย่าเสียงดังเพราะว่าเราแอบป๊าป๊ามาเปิดกล่องสุ่มจิ๋วแต่ถึงป๊าป๊าจะไม่อยู่แต่เรามีแขกรับเชิญ พี่พาย
สวัสดีค่ะ ชื่อพายค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่ทิพย์ค่ะ
ไม่ต้อง อันนั้นรู้อยู่แล้ว
วันนี้เรามา
มาเปิด เปิดของสุ่มจิ๋ว
ในรายการ
เนี่ยอยู่ในกล่อง
อะไรอยู่ในกล่อง
เลือกแม่เลือกมาเลย อันไหนก่อน
เรามีกล่องสุ่มจิ๋วอยู่ห้ากล่อง
อันไหนก่อน แม่เลือกอันไหนก่อน
น้องหมีเนยคาปิบาร่า
เนยใช่ไหมอันไหนก่อนแม่จะให้หนูเปิดอันไหน
อ้าวเราก็ต้องให้เกียรติแขกรับเชิญใช่ปะ
อันไหนพี่พายเจ๊
เอาน้องหมีเนยก่อนเลยค่ะ
มีเนยโอเค
มีน้องหมีเนยกล่องใหญ่กับกล่องเล็ก เอาอันไหนคะ
อันไหน
เอากล่องเล็กก่อนก็ได้ค่ะ
โอเคกล่อง
กล่องเล็กค่ะ
โอเค อันนี้ เก็บไม่ออก อืมอืม เล็ก มันจิ๋วจริงเนี่ย
โอ้ยมันจิ๋วจริงๆแฮะ
ชิบโอ๊ย
ได้อะไรได้อะไรหมีเน
น้องหมีเน
ยอ่ามาวางไว้ที่
ย
หมีเนยอะไรหมีนอน
มือแม่ ก็จริงๆแล้วอะนะคะ มันไม่ใช่หมีเนยนะ แต่มันเป็นหมีนอน
หมีนอน
ค่ะ ใช่ค่ะ
หมีนอนอ่ะ นี่
หมีนอน
หมีนอน
ใช่ค่ะหมีนอน
ต่อมา
ต่อไปให้พี่พายแกะค่ะ แขกรับเชิญของ
อ่ะพี่พาย
นี่
เรา
เจ๊พาย
นะคะ เลย
ขยับเข้าไปดูค่ะ
ปึ๊บ
ลุ้นอ่ะ มีถุงต้องแกะถุงก่อน
นี่นะคะ
ดูสกิบิมันพี่ทำไม
ทาดาดา
ปึ๊บ
นี่
ดันทำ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 ท
ตัวอะไร
น้องหมีนั่งค่ะ
ไหน
จากหมีเนยเป็นหมีนั่งนะคะ
หมีนอนเป็นหมีนั่ง
ใช่
ำน่ารักไหมเอ่ย
น่ารักมากค่ะ
น่ารักไหมไม่รู้
อ้าว ต่อไป
เดี๋ยวเอาเอามาวาง
เรามีน้องหมีทั้งหมดสามกล่องนะคะ
นี่
แม่ตัวใหญ่ แม่ก็จะได้หมีตัวใหญ่
หมีใหญ่คำ
อันนี้แม่เป็นคนแกะเองนะคะเราก็จะได้อะไรเอ่ยลุ้นซิลุ้นซิพวงกุญแจหมีเนย
ทำไม เฮ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ
โอ้ยน่ารักมากเล
ไหนอ่ะ
ย แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาพวงกุญแจนี้ต่อกับน้องหมีเนยนะคะ
หนูชอบอ่ะ มีน้องมีปีกอ่ะนี่มีปีกด้วย
เป็น angel
น่ารักมากค่ะ
คราวนี้เราเหลือสองกล่อง
อันไหนก่อนดี
คาปิบาร่า
ให้ให้เกียรติแขกรับเชิญเลือก
ได้
ให้เกียรติ
ให้แกะก่อน
ออกเล็กก่อนเลยค่ะ
อ่ะ อีกกล่องหนึ่งให้น้องซีแกะค่ะ ให้ก่อน ให้เกียรติผู้หญิง
เจ๊ เจ๊เจ๊
เอา
โอเค
ก่อน
นี่นะคะ นี่นะคะ น้อง กล่องกะปิปลาร้าได้เป็นพวงกุญแจ
ไหน
พวงกุญแจ
คุณแม่นะคะ ปลาร้า
หมังคาร์บอย
คาบอย
คาร์บอยเนี่ย
คาบอยใช่
นี่คาร์บอยครับ คาร์บอยกะปิปลาร้า
คาปิบาร่าลูกไม่ใช่กะปิบาลาปลาร้า
เขาเขาเรียกกันว่ากะปิกะปิปลาร้า
นี่นะคะก็จะเป็นตัวใส่ตัวน้องหมี
สกิปปิปิจบ
ดูสิ
กล่องสุดท้าย เรามาดู
มันเก็บ
จะเป็น
กันว่าเราจะได้คาปิบาร่าเป็นแบบไหน
ก็ว่าอยู่ทำไมมันเก็บไม่ออก
สุ่มกันเลยค่ะ
เก็บผิดได้
แทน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 
แทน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 
แทนแทน
โอ้
เป็นอะไร
ปิดตาทั้งสองคน
ไปได้ยัง
ได้แล้ว
อุ้ยน่า
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อาบน้ำอยู่วิววิววิว
อ่าเรามาโชว์กันว่าวันนี้ผลประกอบการของเรานะคะ
ค่ะ
ห้ากล่องหนึ่งร้อยบาท
ออกมาดี
ห้ากล่องหนึ่งร้อยตกกล่องละเท่าไหร่เก่งมากค่ะตกกล่องละยี่สิบบาทอ่ะเอาเอาอีกตัวหนึ่งมาวางไว้ที่มือพี่พายค่ะ
ยี่สิบ พี่แพ้ต้องเอาอันนี้ขยับหมีนอนกับหมีนั่ง
อ่า
มากเลยค่ะ
น่ารักไหมคะ
น่ารักอ่ะหนูชอบตัวเนี้ย
จุจุอย่าบอกป๋านะเพราะว่าเราแอบซื้อขึ้นมา
อย่าไปบอกติดขาด ใช
อ่า
่
คราวนี้ น้องซีปิดรายการหน่อยเร็ว
โอเคครับ ก็ฝาก กดไลค์กด
กด
แชร์
แชร์
แชร์กด
กดติดตาม
ติดตาม
เพื่อให้
กำลังใจ
ใจ ให้ถึง หนึ่งพัน ซับและ ต่อต่อไปด้วยนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย Skibidi dop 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 yes yes
ย เจอกันโอกาสหน้า What's the Box
อี พี ต่อไป
จะไป
และรอดูป๊าป๊าเที่ยว อี พี ต่อไปด้วย
อย่าลืม Planet T ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย